คุณครูครับผมแก้โจทย์ข้อนี้ได้ขอโอกาสผมหน่อยครับ ถ้าแม้แต่ครูระดับสูงอย่างพวกเรายังแก้ไม่ได้แล้วเด็กยากจนใส่เสื้อผ้าขาดรุงริ่งคนเก็บขยะแบบนี้จะแก้ได้ยังไง ไปเก็บขยะเธอนี่ไม่ใช่เรื่องของแกหรอก เด็กคนนั้นที่ใครๆเห็นแล้ว คิดว่าเป็นคนเก็บขยะก็วิ่งหนีไปไกล เด็กอายุ10ขวบคนนั้นกลับแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่อาจารย์ระดับท็อปจาก IIT แก้ไม่ได้มา 20 ปีได้สำเร็จ แต่เมื่อศาสตราจารย์วิสารชามา เห็นมือของเด็กคนนั้นโลกของท่านสั่นสะเทือน โดยมือนั้นมีรอยแผลเป็นเดียวกับที่ลูกชายที่หายไปของท่านมี ท้ายที่สุดเด็กปริศนาคนนี้คือใคร และทำไมศาสตราจารย์ถึงตกตะลึงเมื่อเห็นหน้าเด็ก เช้า6โมงโรงเรียนเซนเซนเวียอินเตอร์เนชั่นแนลที่แพงที่สุดในเดลี ยืนตระหง่านด้วยกำแพงระยิบระยับที่นี่มีแต่ลูกคนรวยเรียน คนที่มีทรัพย์สินเป็นพันล้าน หน้าประตูโรงเรียนมีแต่เมอร์ซิเดส BMW และอ u ดี้จอดเรียงกัน แต่เช้าวันนี้มีอะไรแปลกไป นอกกำแพงหลักของโรงเรียนใกล้กองขยะมีเด็กชายอายุ10ขวบยืนอยู่ ชื่อของเขาคืออารยัน แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนี้ให้ เสื้อผ้าขาดวิ่นสกปรกจนคนเห็นแล้ว เอามือปิดจมูก ผมยุ่งเหยิงใบหน้าติดฝุ่นและคราบขยะ เท้าสวมรองเท้าแตะสีเขียวข้างหนึ่งสีน้ำเงินข้างหนึ่ง คงเก็บมาจากกองขยะแต่ถ้าใครมองดีๆ จะเห็นแววตาของเขามีประกายแปลกประหลาด เหมือนดวงดาวที่ส่องแสงในยามค่ำคืน อารยามาที่นี่ทุกวันเพื่อเก็บขยะ เขาต้องเก็บขวดพลาสติกกระป๋อง และกระดาษไปขายให้พ่อค้าของเก่า เพื่อให้มีข้าวกินสองมื้อเขามาจากไหนพ่อแม่เป็นใครไม่มีใครรู้ เขาอาศัยอยู่แถวป้ายรถเมล์เก่าๆชานเมือง ที่มีชุมชนคนไร้บ้านเล็กๆคนมักคิดว่าเขาเพี้ยน เพราะเขาชอบใช้ไม้เขียนเครื่องหมายแปลกๆบนพื้นดิน พวกเขาไม่รู้เลยว่านั่นคือสูตรคณิตศาสตร์ อารยันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคณิตศาสตร์คืออะไร แต่สมองของเขากลับเข้าใจภาษาของตัวเลขได้อย่างประหลาด เวลาเขาคุ้ยขยะเขาเห็นแพทเทิร์นในจำนวนขวด เวลามองท้องฟ้าตำแหน่งของดวงดาวเหมือนส่งข้อความลับถึงเขา ภายในโรงเรียนวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ ศาสตราจารย์วิสารชามาเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ชื่อดังที่สุดของเดลี จบจากIIT เดลีและเคยทำงานที่อเมริกา แต่ในชีวิตท่านมีความทุกข์ที่ทำให้ท่านแตกสลาย เมื่อ 8 ปีก่อนลูกชายวัย2ขวบของท่านหายไปในงานเทศกาล ชื่อลูกชายก็คืออารยัน ศาสตราจารย์วิสารและภรรยาสุธาชามาค้นหาทุกหนแห่ง แจ้งตำรวจสื่อมวลชนจ้างนักสืบเอกชน แต่ไม่พบร่องรอย ความทุกข์นี้ทำให้ท่านกลายเป็นคนเย็นชาไม่พูดกับเด็กด้วยความรัก ท่านจมอยู่กับคณิตศาสตร์แก้โจทย์ยากๆทั้งวันทั้งคืน วันนี้ศาสตราจารย์วิสารนำโจทย์พิเศษมา โจทย์ที่ท่านพยายามแก้มา 20 ปี มันเชื่อมโยงทฤษฎีสุดท้ายของแฟร์มากับหลักการคณิตศาสตร์ควอนตัม ในวงการคณิตศาสตร์สากลเรียกว่า สมการที่เป็นไปไม่ได้ของชามา ท่านทุ่มเทวัยหนุ่มทั้งหมดให้โจทย์นี้แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้ท่านจะนำโจทย์นี้มาให้ลูกศิษย์ที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คาดหวังว่าจะมีใครแก้ได้แต่เพื่อให้เด็กๆเข้าใจว่าคณิตศาสตร์ลึกซึ้งและลึกลับแค่ไหน ในห้องเรียนเงียบสนิทเด็กๆ รู้ว่าถ้าศาสตราจารย์วิสาลอารามะ จริงจังแบบนี้แปลว่าจะมีเรื่องใหญ่ ท่านค่อยๆเขียนโจทย์ลงกระดานดำ เริ่มจากตัวเลขธรรมดาแล้ว ตามด้วยสัญลักษณ์ซับซ้อน สูตรที่เหมือนภาษาจากโลกอื่น เขียนอยู่นาน 15 นาที จนกระดานเต็มไปด้วยเครื่องหมายแปลกประหลาด เด็กๆมองตาค้างบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือคณิตศาสตร์หรือคาถา ศาสตราจารย์หันกลับมาพูดว่า โจทย์นี้ผมสร้างขึ้นด้วยช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิต ผมท้าทายถ้ามีใครแก้ได้ภายในพรุ่งนี้เช้า ผมจะลาออกจากการเป็นศาสตราจารย์ และยกทรัพย์สินทั้งหมดให้คนนั้น ด้านนอกอารยันกำลังคุ้ยขยะ แต่สายตาเขาจับจ้องไปที่หน้าต่างห้องเรียน ระหว่างที่ศาสตราจารย์เขียนโจทย์อารยันแนบตัวกับลูกกรงเหล็กมองอย่างไม่กระพริบ ยิ่งโจทย์ปรากฏบนกระดานดวงตาอารยันยิ่งเปล่งประกาย โจทย์ที่น่ากลัวนี้สำหรับเขาไม่น่ากลัวเลย มันเหมือนบทกวีงดงามที่กำลังขับกล่อมในสมองเขา โจทย์กำลังพูดกับเขาเรียกชื่อเขา อารยันรู้สึกว่าเขาเข้าใจโจทย์นี้ ทุกเครื่องหมายทุกตัวเลขชัดเจนราวกับถูกเขียนไว้ในใจเขา แต่ทันใดนั้นยามโรงเรียนเห็น เขาโบกไม้มาพร้อมตะโกน ไอ้สกปรกมาทำลายชื่อเสียงโรงเรียนเหรอ อารยันวิ่งหนีแต่โจทย์นั้นฝังลึกในสมองเขาแล้ว คืนนั้น 23 นาฬิกาไฟเมืองค่อยๆดับลง แต่อารยันนอนไม่หลับ เขานอนอยู่ใต้ป้ายรถเมล์เก่าใช้หนังสือพิมพ์กับกระดาษลังทำที่นอน ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มหนาว ก็ต้องทนในเสื้อผ้าขาด วันนี้ท้องร้องเพราะ2 วันได้กินแค่ขนมปังแห้งแผ่นเดียว แต่ความหิวยังสู้เสียงโจทย์ที่ดังก้องในหัวไม่ได้ เครื่องหมายตัวเลขสูตรทั้งหมดเต้นระบำต่อหน้าเขา เหมือนโจทย์กำลังพูดว่า อารยันฉันรอเธออยู่มาแก้ฉันสิ อารยันค่อยๆลุกขึ้นรอบตัวคนไร้บ้านหลับกันหมด บางคนเมาหลับบางคนหนาวสั่น เขาสวมรองเท้าแตะสีต่างกันเดินออกสู่ถนน ถนนเดลีตอนกลางคืนเงียบสงัด มีแต่รถกลับดึกบ้างเป็นครั้งคราว อารยันวิ่งตรงไปโรงเรียนหัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เขารู้ว่าเขาต้องแก้โจทย์นั้นให้ได้ ราวกับนั่นคือเป้าหมายของชีวิต ถึงโรงเรียนประตูหลักล็อก ยามหลับอยู่ในป้อม แต่อารยันรู้ว่ากำแพงด้านหลังมีจุดที่พังเขามักลอดเข้าไปเก็บขยะ เขาลอดเข้าไปเงียบๆสวนโรงเรียนตอนกลางคืนน่ากลัว เงาต้นไม้เหมือนผีแต่เขาไม่กลัว เขาเดินตรงไปห้องเรียนนั้นหน้าต่างเปิดอยู่ อารยันมองเข้าไปแสงไฟถนนส่องกระทบกระดานดำพอดี โจทย์ยังอยู่เหมือนเดิมหายใจของเขาหนักขึ้น เขากระโดดเข้าไปในห้องมืดแต่กระดานเห็นชัด เขาค่อยๆเดินไปหัวเข่าอ่อนไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตื่นเต้น หยิบชอล์กชิ้นหนึ่งจากโต๊ะครูชอล์กดูเล็กจิ๋วในมือหยาบกร้านสกปรกของเขาเข้ามองโจทย์ของศาสตราจารย์วิสารซับซ้อนจริง แต่อารยันไม่รู้สึกว่ามันซับซ้อน เหมือนโจทย์นี้ถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ เขาเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ เห็นการคำนวณอนันต์เห็นสูตรที่คลายปมปริศนาของจักรวาล อารยันเริ่มเขียนเริ่มช้าๆแต่พอสมองเริ่มทำงานความเร็วเพิ่มขึ้น ในความเงียบของค่ำคืนมีแต่เสียงชอล์กกระทบกระดาน ขีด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 อารยันเขียนไม่หยุด เขาลืมความหิวลืมว่าตัวเองเป็นเด็กเก็บขยะ ลืมว่าคนมองเขาเช่นไรตอนนี้เขาเป็นเพียงนักคณิตศาสตร์ที่กำลังคลายปริศนาจักรวาลคำตอบผุดขึ้นทีละขั้น เขาเห็นสะพานที่ซ่อนระหว่างตัวเลข เห็นกฎคณิตศาสตร์เชื่อมต่อกัน ผ่านไป4 ชั่วโมงตี 3อารยันเสร็จ กระดานเต็มไปด้วยสมการสูตร และการคำนวณจากบนลงล่าง ด้านล่างสุดในกล่องเล็กๆ เขาเขียนคำตอบสุดท้าย คำตอบเรียบง่ายจนน่าตกใจสำหรับโจทย์ซับซ้อนขนาดนี้มันเป็นแค่ตัวเลขตัวเดียว อารยันถอยออกมามองผลงานด้วยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ รอยยิ้มที่เขาแทบไม่เคยมีแม้ในยามสุข เขาวางชอล์กคืนที่เดิมมองกระดานอีกครั้งเหมือนศิลปินมองผลงาน แล้วกระโดดออกทางหน้าต่างกลับทางเดิมออกจากโรงเรียน กลับไปนอนบนที่นอนกระดาษลังแล้วหลับสนิททันที เขาไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเช้า8 โมงศาสตราจารย์วิสารมาถึงโรงเรียนตามเวลาเช่นเคย วันนี้ท่านดูโกรธเพราะเชื่อว่าไม่มีใครแก้โจทย์ได้ ท่านเดินตรงไปห้องเรียนพร้อมกับผู้อำนวยการมีราที่อยากเห็นว่าเด็กคนไหนทำสำเร็จ พอเปิดประตูแฟ้มในมือศาสตราจารย์หล่นลงพื้น ตาท่านเบิกกว้างตัวแข็งทื่อราวรูปปั้นหิน โจทย์บนกระดานถูกแก้แล้ว ไม่ใช่แค่แก้แต่แก้ด้วยวิธีที่ท่านไม่เคยแม้แต่ฝันถึง ศาสตราจารย์ค่อยๆเดินไปใกล้มือสั่น ถอดแว่นใส่แว่นมองซ้ำไปซ้ำมา ผู้อำนวยการมีราตกตะลึงถามว่าวิสารนี่ถูกต้องใช่ไหม เสียงศาสตราจารย์มีราไม่ใช่แค่ถูกมันคืออัจฉริยะ สิ่งที่ผมทำมา 20 ปีใครสักคนทำเสร็จในคืนเดียว ท่านตรวจทุกขั้นตอนวิธีที่ใช้มีเพียงนักคณิตศาสตร์ตัวจริงเท่านั้นที่เข้าใจ การผสมผสานแคลคูลัสพีคณิต และเรขาคณิตงดงามราวงานศิลป์ ที่น่าตกใจที่สุดคือลายมือบอกชัดว่านี่คือเด็ก เด็กที่ไม่เคยได้รับการศึกษาอย่างเป็นทางการ ศาสตราจารย์เรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทันที เอาฟุตเทจกล้องวงจรปิดเมื่อคืนมาเร็วฉันต้องรู้ว่าใครทำปาฏิหาริย์นี้ 20 นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ราเมชนำแล็ปท็อปมา ศาสตราจารย์ผู้อำนวยการมีรา และครูหลายคนยืนล้อมจอ ราเมเปิดฟุตเทจตั้งแต่ 23 นาฬิกาตี 2.30 ปรากฏเงาเล็กๆ กล้องไม่ชัดมาก แต่เห็นชัดว่าเป็นเด็กปีนกำแพงเข้ามา เดินตรงไปห้องเรียนกระโดดเข้าทางหน้าต่าง แล้วเขียนบนกระดานต่อเนื่อง4 ชั่วโมง ตี 3.30 กระโดดออกไปปีนกำแพงกลับ ราเมศพูดนี่ไงเด็กเก็บขยะที่มาทุกวันชื่ออารยันแปลกมากอยู่คนเดียวตลอด หัวใจศาสตราจารย์เต้นแรงเมื่อได้ยินชื่ออารยัน เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตเพราะลูกชายที่หายไปก็ชื่ออารยัน แต่น่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญในเมืองนี้มีเด็กชื่ออารยันเป็นพันคน ผู้อำนวยการมีราพูด วิสารแปลกมากเด็กเก็บขยะ รู้คณิตศาสตร์ระดับนี้ ได้ยังไงคงมีการโกงแน่ ศาสตราจารย์ตอบ มีราผมรู้โจทย์นี้ดีมา 20 ปีมันไม่มีในหนังสือเล่มไหน เป็นโจทย์ที่ผมสร้างเองและวิธีแก้ที่ใช้นั้นไม่เหมือนใคร มีแต่นักอัจฉริยะตัวจริงเท่านั้นที่ทำได้ หัวใจท่านไม่สงบอยากเจอเด็กคนนี้ แต่ก็กลัวว่าจะเป็นอารยันลูกชายที่หายไปจริงหรือ ท่านถามราเมศรู้ไหมอารยันอยู่ไหน ได้ยินว่าอยู่แถวป้ายรถเมล์เก่ามีคนไร้บ้านเยอะแยะ ศาสตราจารย์ตัดสินใจทันที วันนี้ฉันจะไปหามันเอง ต้องรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร และเรียนคณิตศาสตร์มาจากไหน บ่ายวันนั้นศาสตราจารย์วิสารและผู้อำนวยการมีราออกไปป้ายรถเมล์เก่า ที่นั่นเป็นหนึ่งในย่านยากจนที่สุดของเมือง กลิ่นเหม็นขยะกระท่อมผุพังน้ำเน่าเสีย หัวใจศาสตราจารย์เจ็บปวด ถ้าเป็นลูกชายจริงเขาอยู่แบบนี้มาได้อย่างไร สอบถามคนแถวนั้นผู้เฒ่าคนหนึ่งบอก ใช่อารยันอยู่แถวนี้แปลกมากอยู่คนเดียวไม่คุยกับใคร คนบอกมันเพี้ยนเพราะชอบเขียนอะไรลงพื้นตลอด หัวใจศาสตราจารย์เต้นแรงขึ้นในที่สุดก็เจออารยัน นั่งอยู่ใต้รถเมล์เก่ากำลังทำความสะอาดขวดพลาสติก เมื่อศาสตราจารย์เห็นลมหายใจติดขัด เด็กคนนี้ดูอายุ10 ขวบพอดีกับที่ลูกชายที่หายไปควรจะเป็นตอนนี้ แต่สภาพย่ำแย่เสื้อผ้าขาดสกปรกผมยุ่งหน้าติดฝุ่น ศาสตราจารย์ค่อยๆเดินเข้าไป อารยันเห็นแล้วตกใจคิดว่าจะโดนทำโทษเพราะบุกโรงเรียน จะวิ่งหนีแต่ศาสตราจารย์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อารยันไม่ต้องกลัวฉันไม่ทำร้ายลูก ฉันแค่อยากคุยด้วย อารยันมองด้วยตาตื่นกลัวแต่ก็มีความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆ เหมือนเคยเห็นดวงตาคู่นี้มาก่อน ศาสตราจารย์ถามเบาๆ ลูกชื่ออารยันใช่ไหม อารยันพยักหน้าแบบลังเล และเมื่อคืนลูกเข้าโรงเรียนไปแก้โจทย์บนกระดานใช่ไหม อารยันกลัวหนักขึ้นคิดว่าจะโดนจับส่งตำรวจแน่ เสียงสั่นพูด คุณลุงผมไม่ได้ขโมยอะไรผมแค่แก้โจทย์นั้น มันรบกวนผมมาก หัวใจศาสตราจารย์อ่อนยกคุกเข่าลงนั่งเท่าเด็ก ลูกไม่ได้ทำผิดอะไรลูกทำสิ่งยิ่งใหญ่ ฉันแค่อยากรู้ว่าลูกเรียนคณิตศาสตร์มาจากไหน อารยันตอบเบาๆ คุณลุงผมไม่ได้เรียนจากที่ไหน ผมแค่เข้าใจตัวเลขพอเห็น โจทย์มันเหมือนคุยกับผม ศาสตราจารย์รู้ว่านี่ไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่คำถามใหญ่ในใจคือนี่คือลูกชายที่หายไปหรือไม่ ท่านรวบรวมความกล้า อารยันลูกจำพ่อแม่ได้บ้างไหม อารยันส่ายหน้าไม่ครับผมจำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่จำความได้ก็อยู่ที่นี่ หัวใจศาสตราจารย์เต้นแรงถามเสียงสั่น อารยันบนมือลูกมีรอยแผลเป็นไหม อารยันมองมือตัวเองอย่างงงๆบนฝ่ามือขวามีรอยประจำตัวรูปดาวเล็กๆ เมื่อศาสตราจารย์เห็นน้ำตาคลอ รอยนี้เหมือนกับที่ลูกชายที่หายไปมีแปะ ท่านจับมือลูกด้วยมือที่สั่น สัมผัสรอยดาวนั้นเสียงสั่น อารยันรอยนี้เหมือนของลูกชายฉันแปะ อารยันมองงงๆลูกชายคุณเหรอครับ น้ำตาศาสตราจารย์ไหล ใช่ลูกชายฉันก็ชื่ออารยันหายไปเมื่อ8 ปีก่อนตอนนั้นเขาอายุแค่2 ขวบ อารยันไม่เข้าใจอะไรเลยเห็นแค่ผู้ใหญ่คนนี้ร้องไห้ ศาสตราจารย์เช็ดน้ำตา อารยันฉันอยากพาลูกไปที่หนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นลูกแล้วจะดีใจมาก อารยันกลัว คุณลุงผมไม่ไปผมจะอยู่ที่นี่ ศาสตราจารย์พูดด้วยความอดทน ลูกไม่ต้องกลัวฉันไม่ทำร้ายลูก แค่อยากพาไปกินข้าวที่บ้านลูกหิวมากี่วันแล้ว ท้องอารยันว่างจริงๆ2 วันมีแต่น้ำ แต่ยังลังเลศาสตราจารย์พูดต่อไปก่อนกินข้าวเสร็จฉันพากลับมาส่งที่นี่ ในที่สุดอารยันยอม ศาสตราจารย์พาอารยันขึ้นรถกลับบ้าน ระหว่างทางอารยันเงียบมองออกนอกหน้าต่าง ถึงบ้านอารยันตะลึงบ้านใหญ่และสวยราวฝัน มีสวนมีดอกไม้ประตูงาม ศาสตราจารย์กดกริ่งประตูเปิดผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ คือสุธาชามาภรรยา เมื่อเห็นอารยันสุธาแข็งทื่ออาหน้าซีดจับขอบประตูไว้ ศาสตราจารย์พูด สุธานี่อารยันเด็กที่แก้โจทย์ฉันที่ค้างมา 20 ปี สุธาค่อยๆเดินมาหามองใบหน้าอารยันอย่างละเอียด ตาจมูกหูทุกอย่างคุ้นเคย เสียงสั่นถามวีสานี่ใช่เขาคนนั้นไหม ศาสตราจารย์ตอบ สุธาบนมือเขามีรอยดาวเหมือนกัน สุธามองมืออารยันเมื่อเห็นรอยนั้นน้ำตาไหล อารยันงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถาม ป้าทำไมร้องไห้ครับ สุธากอดเขาแน่นลูกเหมือนลูกชายป้าเลย อารยันรู้สึกแปลกแต่ก็อบอุ่นไม่เคยมีใครกอดเขาด้วยความรักแบบนี้ สุธาอาบน้ำให้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้กินข้าว เมื่อสะอาดอารยันดูเหมือน